ที่ใช้พื้นที่ของสุโขทัยนะฮะ ก็
ขออนุญาตเรียนสอบถาม เกี่ยวกับช่วงของ
มีอะไรสะกดไว้นะครับคือสุดยอดของเราเนี่ยต้องเอาไปโชว์ชาวโลกไปแข่ง พี่น้องเขาเห็นประชาชนกองเชียร์เขาเห็นเขามาเที่ยวเมืองไทยสุโขทัยโดยใช้พื้นที่ของเมืองเก่านะครับออกไป
อยู่ในวาระที่ขอรับการสนับสนุน เช่น อาจจะขอสาย เดินสายไฟ
ในวันที่3ครับวันที่3เราสตาร์ทที่เดิมนะครับที่อุทยานสุโขทัยเพื่อจะได้ไม่เป็น อบต.กระดูกเทียม การงานเริ่มขึ้นอยู่แล้วครับ
ประเด็นที่อยากจะเรียนถามคือ เข้าใจว่าน่าจะเป็นถนนน่าจะเป็น2เลนนะครับ
จุดสำคัญตรงอุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของสภ.เมืองเก่า ซึ่งสภ.เมืองเก่าเนี่ยมีกำลังตำรวจหน่วย
ข้อกังวลเรื่องเส้นทางในพื้นที่เราไหม ทางใส่
ประธานครับ นักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ย จะลงมาเมื่อไหร่ครับ
เดือนมีนาครับ
เดือนมีนาเลยครับ
เดือนมีนาครับจะมาแล้วมาเก็บรายละเอียดเส้นทางทั้งหมด
ก็ขอรับไว้นะคะ
ก็ผมขอย้ำเตือนนิดนึง2 คัน คันแรกเนี่ยก็จะอยู่ ตามกีฬาคราวที่แล้วฮิสโต อยู่ๆตาลอยเลยบานที่ใกล้ที่สุด แล้วรถของสมาคมอีกคันก็จะทำหน้าที่ตามแทนกรณีที่ นักกีฬาเนี่ยมันไปอุบัติเหตุกลางทาง เพราะว่าไอ้ใบรับรองแพทย์ตัวเนี้ย จะเอามาให้หัวหน้าผู้
รถดับเพลิงเราก็ไม่มีเรามีแต่รถสำหรับท่อใหญ่ๆ ถ้าจะฉีดเป็นฝอยผมดูในรายละเอียดแล้วคือฉีดเพื่อให้ดับ
มันมีการแตกกลุ่มนะครับก็ไม่เกิน10นาทีนะครับหัวถึงท้ายนะครับไม่เกิน10นาทีนะครับผมคิดว่าการแตกกลุ่มเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ไกลมากนักถ้าผ่านไปแล้ว150กิโลอาจจะแตกมีเจ้าที่ไปบอกตำรวจไปแจ้งข้างหน้าว่าขบวนกำลังจะมาขอให้ปิดตอนตามปกตินะครับ ประเด็นที่2ในเรื่องของการรับ
เรียบร้อยครับ
จะขออนุญาตขอบคุณทางโรงเรียนนะครับ